เดือนที่ผ่านมาพี่ก้อยปิดยอดไปทั้งหมด สิบสอง คันค่ะ แต่เป้าหมายทุกๆเดือนที่พี่ตั้งเป้าไว้ทุกๆเดือนต้องขายห้ามต่ำกว่า สิบห้า คัน เราเป็นที่ปรึกษาการขาย เราก็ต้องแนะนำปรึกษาให้ลูกค้าน่ะประสบความสำเร็จและบรรลุในการที่ส่งมอบรถทุกๆคัน พี่เชื่อว่าทุกๆปัญหาที่เข้ามา พี่มองว่าไม่ใช่ปัญหา เรามีทางแก้ให้กับลูกค้าเสมอค่ะ ตั้งแต่พี่มาเป็นเซลล์อีซูซุตั้งแต่ปี สี่เจ็ด หนึ่งเลยนะ เราต้องสร้างฐานลูกค้า อาชีพเซลล์เป็นรายได้ที่โอเค ทุกคนมองว่าเป็นรายได้รายได้ที่ไม่แน่นอน แต่สำหรับพี่ก้อยนะ รายได้หลักพี่มาจากการขายรถอีซูซุเลยค่ะ รายได้ดีมากๆ แต่ถ้าทุกคนต้องขยันมานะอดทน สร้างฐานลูกค้าให้กลับมาซื้อที่เราให้ได้ค่ะ ไงคะ วันนี้รู้สึกตื่นเต้นไหมเอ่ยสำหรับรถใหม่ป้ายแดงคันนี้
ตื่นเต้นอยู่ค่ะ
ตื่นเต้นเลยนะคะ ปกติขับแต่รถเก๋งเนาะ นี่ขับแล้วพี่เขาลองวนในโชว์รูมจ้า ที่ผ่านมาที่พี่สร้างฐานลูกค้าให้ลูกค้ากลับมาซื้อกับพี่เนาะตามคำแนะนำบอกต่อหนึ่งพี่บริการดูแลเขาเหมือนญาติพี่น้อง เวลาเขาโทรมาเนี่ยแสดงว่าเราคือคนสำคัญสำหรับเขา มีปัญหาอะไรยกหูโทรถามพี่ก้อย ถึงบางคำถามพี่ก้อยตอบไม่ได้ชัดเจน พี่ก้อยก็จะประสานไปทางศูนย์บริการ ให้ทางศูนย์บริการน่ะช่วย support ลูกค้าอีกทีหนึ่งเพียงแค่ว่าเราเป็นที่ปรึกษาให้เขาได้ รับสายตลอด ดูแลให้เขาเหมือนที่เราดูแลคนในครอบครัว พี่เชื่อว่าลูกค้าทุกท่านต้องกลับมาซื้อกับพี่ก้อยแน่นอนค่ะ
เจอพี่ก้อยทาง Facebook อะครับ ผ่านทางเพจอะครับ
ค่ะ
ก็คือมีความน่าเชื่อถืออะครับ แล้วก็ น่าน่าเชื่อถือ แล้วก็พี่ก้อยก็บริการดีครับ
อืมขอบคุณมากค่ะ
ตอบคำถามชัดเจนทุกอย่างครับ
ค่ะ
บริการประทับใจทุกอย่างเลยครับ
ตั้งแต่มีระบบขายออนไลน์ขึ้นมา พี่มองว่าตอนแรกพี่ไม่เปิดใจรับเลย พี่มองว่าพี่ฐานลูกค้าแนะนำพี่แน่นมาก แต่ละเดือนพี่ได้จากลูกค้าแนะนำลูกค้าแนะนำเอ่อแต่ตอนนี้ความคิดพี่เปลี่ยนแล้วลูกค้าออนไลน์ที่พี่ได้มาตอนนี้จะมากกว่าลูกค้าแนะนำอีก เพราะว่าเราเปิดโอกาสออนไลน์คนเห็นเราทั่วประเทศนะคะ แล้วก็เวลาลูกค้าซื้อรถกับเราไปช่วยโพสต์ช่วยแชร์ ไม่ว่าจะอยู่เหนือตะวันออกตะวันตกภาคใต้ก็มาซื้อรถกับพี่ก้อยความแบบประทับใจว่าเฮ้ยเราเขาอยู่ไกลแค่ไหนเขาก็มารับรถที่ศูนย์อีซูซุลพบุรี แต่เวลาลูกค้ามาพี่ก้อยก็มีออกค่าโรงแรมให้บ้างนะคะ แล้วก็ต้อนรับกาแฟน้ำดื่ม ทุกอย่างพี่บริการให้เขารู้สึกว่าเขาคือลูกค้าสำคัญที่สุดในวันวันนั้น เป้าหมายของพี่นะคะ จริงๆเลยทั้งปีอ่ะพี่ต้องขายให้ได้สองร้อยคัน แต่พี่ก็พยายามบังคับตัวเอง ให้ยอดขายไม่ต่ำกว่า สิบห้า คันต่อเดือน พี่ต้อง ถึงถามว่าทุกวันนี้เราเก่งไหมทุกคนมองว่าเราเก่งแต่พี่พี่พี่เชื่อว่าพี่ยังไม่เก่งหรอก พี่ต้องปรับและพัฒนา คนเก่งถ้าหยุดพัฒนาก็ไม่มีวันเติบโต พี่ถึงพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆเรื่อยๆถึงวันนี้พี่ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่พี่ก็จะพยายามสู้ต่อไปค่ะ ลูกค้าพี่ก้อยอีซูซุยังไงนะคะ ก็มาถามหาพี่ก้อยที่อีซูซุลพบุรีหน้าขนส่งละโว พบกับพี่ก้อยยอดขายอันดับหนึ่งของอีซูซุลพบุรีค่ะ
The New Mu X รุ่นพิเศษ Phantom Collection.